สวัสดีครับ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเมื่อครั้งทรงพระผนวดได้ทรงสร้างวัดนอกให้เป็นวัดคู่กันกับวัดบวรนิเวศวิหารต่อมารัชกาลที่ห้าโปรดให้บูรณปฏิสังขรณ์ทั้งพระอารามและพระราชทานนามว่าวัดบรมนิวาสครับ
เหตุที่ทรงสร้างวัดบรมนิวาสคู่กับวัดบวรนิเวศวิหารก็เพราะว่าวัดบวรนิเวศวิหารเป็นวัดของคณะสงฆ์ฝ่ายคามวาสีเป็นศูนย์กลางปริยัติธรรมของธรรมยุติกานิกายส่วนวัดบรมนิวาสนั้นเป็นวัดของคณะสงฆ์ฝ่ายอรัญญวาสีของธรรมยุติกานิกายนั่นเอง
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้ดำเนินการบูรณปฏิสังขรณ์ศาลาสองหลังข้างพระอุโบสถกำแพงแก้วพระอุโบสถรวมถึงภาพจิตรกรรมฝาผนังภายในพระอุโบสถจนแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้ยังมีแผนที่จะบูรณปฏิสังขรณ์พระเจดีย์และระเบียงคดอีกด้วยครับ
ขอเชิญร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างพุทธสถานอันยิ่งใหญ่ของไทย Phrabuddhametta Pracha Thai ไตรโลกนาถคันธารราฐอนุสรณ์ในพระบรมราชินูปถัมภ์